กรรมแห่งการเพ่งโทษคนอื่น การเพ่งโทษคนอื่นเป็นกรรมที่เกิดทางใจ และทำให้ใจของตนเองนั้น ขุ่นมัวตลอดเวลา มีแต่ความทุกข์มืดดำ ทางธรรมจึงเน้นให้พยายามชำระจิตใจให้ผ่องใสที่สุด จิตที่ใสสะอาดเป็นที่บันทึกบุญได้มาก จิตที่มืดดำมีแต่บาปกรรมอยู่ในนั้น และจะติดไปทุกภพชาติ สังเกตดูได้ คนที่คอยจับผิด เพ่งโทษคนอื่น ส่งจิตออกนอกตลอดเวลา พูดจาที่ไร้สาระ แม้พูดเอาสนุก แต่คนอื่นทุกนั้น เป็นกรรมทางวาจา ที่ส่งผลเร็วมาก และยังเป็นกรรมที่นำบาปอื่นๆ มาผสมส่งผลไวมากขึ้น คนที่ชอบเพ่งโทษ จับผิดคนอื่น หน้าตาอมทุกข์ ชีวิตแทบจะไม่มีความสุขเลย บางคนทำบุญมาน้อย ก็ยิ่งจน ยิ่งมีแต่ความวุ่นวาย หยุดเพ่งโทษคนอื่น หันมาเพ่งโทษตัวเอง พัฒนากรรมดี พัฒนาตัวเองให้เจริญก้าวหน้าเทิน มองพระพุทธรูป พระเครื่องครั้งใด ขอให้มองด้วยธรรม ให้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ให้เกิดเป็นบุญกุศลใหญ่ แก่ตนเองทุกครั้งเทินขอบุญรักษา ธรรมะคุ้มครอง ครูบาอาจารย์เมตตา เทวดาค้ำชูทุกท่านเทิน ธ.ธรรมรักษ์